จ้า สวัสดีจ้า พาเข้าสวนอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้เข้าสวนผักปลอดสารเฮานะจ้าพี่น้อง ผักเฮาก็เริ่มใหญ่เริ่มงาม ใกล้สิได้กินครบทุกอย่างแล้วจ้า หมู่เพาะเมล็ดไว้ก็หลายจ้าพี่น้อง ทันได้ลงแปลงก็มีเนาะจ้าเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งเนาะค่ะ ผักบุ้งเฮาก็สิเลือกเอาต้นใหญ่ๆ งามๆ เนาะค่ะ ไปเก็บไปขายก่อนเนาะจ้าพี่น้อง เก็บไปขายลางมื้อก็เอาไปผัดจ้าพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นสั่งไว้เนาะจ้าเนาะ 30-40 บาท ก็สิเก็บไปให้เพิ่นเนาะจ้าเนาะ ในร้านค้าเนาะค่ะเนาะ ในหมู่บ้านเฮาเนี่ยจ้าพี่น้อง ผักเฮาส่วนมากก็ขายให้คนในหมู่บ้านเนาะจ้าเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นได้กินผักปลอดสารนำจ้า ทุกมื้อนี้ปลูกผักจ้าพี่น้อง ก็ถืกจ่มทุกมื้อจ้าพี่น้อง ผู้เฒ่าสิจ่มให้ทุกมื้อทุกมื้อว่าปลูกผักบ่ใส่ปุ๋ยจ้าพี่น้อง เพิ่นว่ามันงามช้า มันนานได้ขายเนาะจ้าเนาะพี่น้อง เฮาก็สิค่อยๆ เก็บขายไปนี่จ้าพี่น้อง นี่ก็ได้ขายได้เป็นกอบเป็นกำเนาะค่ะ ปรุงดินไปเรื่อยๆ เองเนาะจ้าพี่น้องจ้า นี่ๆ สิพามาเบิ่งบักถั่วเฮาพี่น้อง ปลูกไปปลูกมาก็สิได้กินหน่วยแล้วเด้อจ้า บักถั่วเฮากำลังงามจ้าพี่น้องเอ้ย เพลี้ยก็เริ่มลงแล้วจ้าพี่น้อง เอาน้ำฉีดออกทุกมื้อจ้าพี่น้องจ้า ส่วนตัวนี้ก็เป็นผักอีตู่ มื้อนี้ก็สิเก็บผักบุ้งผักอีตู่เนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็เริ่มมีรายได้เข้ามาแล้วเด้จ้า รายได้เล็กๆ น้อยๆ จ้าพี่น้อง บ่หลายจ้าพี่น้อง มื้อละเกือบ 100 เนาะค่ะ ลางมื้อก็ได้ 100 กว่าเนาะค่ะพี่น้อง แล้วแต่เฮาสิหาของในสวนเก็บออกไปขายได้เนาะค่ะเนาะ ก็พอได้อยู่บ้านจ้าพี่น้องจ้า อันนี้เก็บไปเก็บมาเดี๋ยวก็สิ ยายเอิ้นไปต่อยสะเดาจ้าพี่น้อง พอดียายต่อยสะเดาไว้ให้ไปเก็บซอยแหน่พะนะ ก็สิได้ไปเก็บสะเดาซอยยายก่อนนะจ้า ส่วนผักอีตู่ก็จะสิมาเล็มใหม่จ้าพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศในสวนกล้วยเฮาจ้าพี่น้อง ร่มรื่นตาหน่าย เป็นตาหาไก่มาเลี้ยงค่ะพี่น้อง หาไก่หาเป็ดเนาะจ้าเนาะ คือสิกล้วยคือสิงามเนาะค่ะ แต่มันบ่กินก่อนเนาะจ้าเนาะ ส่วนมากไก่กับกล้วยมันก็มักจิกยอดอัน เขาเอิ้นยอดกล้วยอ่อนๆ เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเป็นตาเลี้ยงค่ะพี่น้อง มันอากาศมันดีจ้ะพี่น้อง ถ้าเกิดบ่คิดหยังหลายเอามาปล่อยเนาะค่ะ ล้อมดีๆ กันงูจักหน่อยค่ะ งูหลายจ้ะพี่น้องเอ้ย งูสิงใหญ่ก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าเกิดเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลานี่ มันก็จะมักเห็นงูจ้ะพี่น้อง เห็นงูมาเรื่อยจ้ะ ถ้าเกิดบ่เลี้ยงหยังก็สิบ่ค่อยเห็นเพิ่นเด้จ้ะ ก็สิอยู่ไผอยู่มันเนาะค่ะ เห็นกันก็สิตื่นกันธรรมดาจ้ะพี่น้อง เคยตื่นงู งูก็ตื่นจ้า แล่นหนีไผหนีมันก็แม่นจ้ะ ก็มีเนาะค่ะเนาะ เว้าผิดเว้าถูกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆ ก็สิหนาวๆ จักหน่อยเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นต้นสะเดาเฮานะคะ ต้นยังบ่ใหญ่ปานใดจ้ะพี่น้อง ต้นปีกว่าๆ นี่ล่ะจ้ะ ยายก็จะเป็นผู้หมิ่นลงเนาะจ้ะเนาะ สะเดานี่ก็ ต้นนี้ก็กินกำลังแซ่บจ้ะ บ่ขมปานใดจ้ะพี่น้อง ต้มน้ำเดือดๆ ถิ่มลงแป๊บหนึ่งก็เอาขึ้นค่ะ อย่าลงโดนเนาะจ้ะเนาะ พอให้อันขมๆ มันออกจักหน่อยค่ะ กินกับตำป่นตำแจ่วเฮาตามประสาบ้านเฮาจ้ะ สะเดาก็ได้ขายเด้อจ้าพี่น้องในสวนน่ะ เก็บสะเดาขายก็ได้จ้ะพี่น้อง อันนี้เฮาก็สิเก็บไปกินเนาะค่ะเนาะ เก็บไปกินไปขายเนาะจ้ะเนาะ อันเว้าถึงเรื่องสะเดานี่พี่น้อง หลายคักหลายแหน่แต่ละปีเนาะ มันเป็นให้กินเรื่อยเนาะค่ะ อันนี้ต้นของเจ้าของเพิ่งปลูกกินเองนะคะ ลางเทื่อก็สิไปเป็น มันจะมีต้นเนาะค่ะ ต้นอยู่ในป่าในหยัง เฮาก็ไปหมิ่นกินก็ได้นะคะ ไปขึ้นไปต่อยมากินก็ได้จ้ะพี่น้อง รู้จักคำว่าหมิ่นอยู่เลยค่ะ <laughs> หมิ่นบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ศัพท์ภาษาบ้านเฮาอีหลีค่ะ หมิ่นหมิ่นนี่เนาะค่ะเนาะ หมิ่นสะเดาว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ยเนาะ อันนี้เก็บแล้วก็สิเริ่มแก่จักหน่อยค่ะ กินบ่ทันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สิเริ่มแก่จักหน่อยค่ะ เฮาก็สิเก็บเอาแต่เป็นดอกเป็นยอดมันจักหน่อยค่ะ ใบก็สิเก็บถิ่มเนาะค่ะเนาะ ที่จริงใบอ่อนมันก็กินได้เด้อจ้าพี่น้อง ใบอ่อนก็แซ่บเนาะค่ะ เอาไปลวกใส่กันนั่นล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ช่อใหญ่ๆ งามๆ เนาะค่ะ สะเดาเฮาจ้า ขมอ่อมล่อม แต่กี้ก็กินบ่เป็นค่ะพี่น้อง กินไปกินมาก็เริ่มเป็นมักค่ะ ในรสชาติขมๆ อ่อมล่อม มันขมๆ มันๆ มันเนาะจ้ะพี่น้อง ไปกลายเป็นติดสะเดาจ้ะพี่น้อง อิหยังขมๆ ทุกมื้อกินได้ค่ะ มะระมะหยังก็กินได้จ้ะ ตั้งแต่เริ่มปลูกผักเพื่อสุขภาพมานี่กินได้เกือบทุกอย่างนะคะ ผักขมๆ จ้า นี่ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้อง ก็พาเลาะสวนเก็บผักขายธรรมดาจ้ะ จักหน่อยเฮาก็สิกินกล้วยจ้ะพี่น้อง กล้วยเฮาก็ได้สามเครือจ้ะพี่น้อง กล้วยเต็มป่าแต่ออกอยู่สามเครือ บ่เป็นหยังค่ะ ปีหน้าเอาใหม่เนาะค่ะเนาะ ปลูกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้หลายเองคือว่าจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ปลูกก็ปลูกมื้อละต้นหนึ่งดอกจ้ะพี่น้อง มื้อละต้นสองต้นขยายไปเรื่อยจ้ะ จนได้เต็มป่าเต็มสวนเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็พาเก็บผักเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อ สวัสดีจ้า